Active Kid Channel สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะโอ้ย
วันนี้เรามีแขกรับเชิญมาด้วย
คือใครเนี่ยคนเนี้ย
แผ่นดิน
ใช่ วันนี้แผ่นดินมาพร้อมกับของเล่นชิ้นโปรดของเขา ซึ่งก็คือ
dinosaur
ไดโนเสาร์ วันนี้แผ่นดินจะพาเพื่อนๆมาแนะนำตัวกับพวกเรานะคะ เดี๋ยวเราเริ่มกันทีละตัวเลยเนาะ
ทีละตัว
อ้าว อันนี้คือใครครับ
แผ่นดิน ไม่รู้อันนี้ชื่ออะไร
ตัวนี้คือใครครับ
พี่คือเซฟาโลซอรัส คือเซฟาโลซอรัส
อ๋อ
โอ้โหพูดเร็วมากเร็วมาก
นี่ เร็วมาก
ตัวนี้ชื่ออะไรครับ
ไฮไลโซซอรัส
โอ้โห
โอ้โห
ตัวนี้ล่ะ
อามากาซอรัส
โอ้โห
โอ้ข้ามใบไม้ด้วย
นี่ แรปเตอร์
แรปเตอร์
โอ้โห
ตัวนี้ดุมากเลยแม่ดู
นี่แผ่นดิน
ตัวนั้นใครอ่ะ
ไดมิโทดอน
ว้ายเหมือนจิ้งจกเลย
โอ้โห ตัวนี้
ตัวนี้น่าจะเป็นพันธุ์ผสม น่าจะเป็นไอ้นี่ลูก
ตัวนี้
ไม่น่ามีชื่อพันธุ์ตัวนั้น
ชื่ออะไร
โอ โซโลซอรัส
โอ้โหต่อไป
สไปโนซอรัส
โอ้โห ต่อไป
พาโลซอโลโลฟัสพาโลซอโลโลฟัส
โอ้โห
โอ้โห พาราซอโลโลพะ
นี่คนตัวนี้แม่ชอบ
อุ้ยคิดกัน
ใครนะ
คิดกัน
คิดกันคิดกัน
จำได้ไหม
จำได้อยู่
มันเป็นกินพืช ชื่ออะไรนะ
บาคิโอซอรัส
โอ้โห
โอ้โห หนูตัวนั้นน่าโอ้โห
ตัวนี้
ไทรเซราทอป
ซิ่งเลย ไทรเซราทอปส์ เนี่ยดูตัวนี้น่ากลัวมาก ชื่อ
โอ้ยไทแรนโนซอรัส
ไทแรนโนซอรัส
โอ้โห ตัวนี้ เหมือนตัวนี้
ใช่ ตัวนั้นเป็นแม่ตัวนั้น
ไม่ใช่เซฟาโลซอรัสมันจะเอาคู่กับมันจะเอาคู่กัน
มันต้องไปยืนคู่กัน
ตัวนี้
ไดโลโฟซอรัส
นู่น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 นั่นใครอ่ะ
ใครอ่ะ
แองกิโลซอรัสโอ้โห
โอ้ ตัวนี้บ้าง
อาโลซอรัส
โอ้ เก่งไม่เบาเหมือนกันนะเนี่ย
เอ
ตอนนี้ล่ะ
สเตโกซอรัส
อ
โอ้โห
สเตโกซอรัส
สเตโกซอรัส
นี่ตัวนั้นนะคะ
ตัวเนี้ย
ไดโลโฟซอรัส
โอ้
นั่นตัวนั้นใคร
สเตโกซอรัส
โอ้
อ๋อ มันเป็นญาติกับตัวนั้น มันพันธุ์เดียวกัน พันธุ์เดียวกับตัวเขียวๆ
แต่ว่าตัวเนี้ยสีเขียวม่วงดำ
โอ้ มันมีหลายสีนะไหนเอาให้มันไปยืนคู่กัน
เขียวม่วงดำ
บอนโตซอรัส
โอ้
โอ้ย
ย
นี่คือไดโนเสาร์กินพืชแสนใจดี
dinosaur กิน
ตัวนู้น
ไดมิโทดอน
นั่นใช่
และตัวนี้แม่อ้อชอบสุด
โทราโนดอน
เทอราโนดอน
แผ่นดินเรียกดอนอย่างเดียว
เทอราโนดอนยักษ์ ไม่เหมือนที่เราไปสวนสัตว์กันเลย
กินเลย
แต่ว่าแผ่นดินที่ไปสวนสยามนั้นมันอ้าปากใส่หัว
เหรอ มันร้องยังไงไดโนเสาร์ร้องยังไง
นี่แหละมันจะกัดหัวแผ่นดินแล้ว
ไม่แต่ว่ามันได้เห็นคอยาวด้วย
คอยาวยืดยาว
คอยาวเมื่อกี้เมื่อวานนั้นมันได้เห็นคอยาวมันร้องเสียงแบบนี้
อ๋ออย่างนั้นเลยเหรอครับ
ไปเที่ยวมา
เราขอจัดให้สวยก่อนแล้วเดี๋ยวจะได้เล่นกันเนาะ นี่เราจัดเสร็จแล
เดี๋ยว้เราจะมาต่อสู้กัน
วโอ้โห เดี๋ยวแม่อ้ออยากถามก่อนว่าแผ่นดินชอบตัวไหนที่สุดครับ
ชอบตัวนี้
ทำไมครับทำไมถึงชอบตัวนั้น
ชอบตัวนี้กับชอบตัวนี้
มันสีสวยใช่ไหมตอนเนี้ย
แม่อ้อขอให้เพื่อนๆดูใกล้ๆหน่อยแม่อ้อขอให้เพื่อนๆดูใกล้ๆหน่อยนี่น้องแผ่นดินชอบตัวนี้
มันคาบใบไม้อะ
ใช่มันชอบเพราะว่ามันสีสวยนะคะ มันคือพันธุ์อะไรนะขออีกทีหนึ่งตัวนี้
อามากา
อามากาซอรัสกับตัวนี้ นี่น้องแผ่นดินชอบสองตัว
บาคิโอซอรัส
บาคิโอซอรัส
ไม่รู้จักสักตัวเลย
นายชอบ
<laughs> แล้วพี่ไอชอบตัวไหนครับ
ตัวนี้ครับ
อ๋อตัวนี้เหรอครับเพราะว่ามันทำไมครับ
สีสวยมีสีฟ้าครับ
สีสวยมีสีฟ้าหน้าตามันประหลาดมาก
แต่ว่าตัวนี้สีสวยกว่าตัวนี้มีเหลืองด้วยมีแดง
หนูชอบตัวนี้
อ๋อพี่ไอชอบตัวนั้น
ด้วย
ตัวนี้ชื่ออะไรครับ
เพราะว่า ตัวใหญ่สุดใช่ไหม
ใช่
ตัวนี้ชื่ออะไรครับ
<laughs> เดี๋ยว
โรยเลโอซอรัส
เราจะปล่อยให้เด็กๆเล่นกันนะคะ
แล้วเราจะมาต่อสู้กัน
เรียกว่าสงคราม
จะทำอะไรทำสงครามไดโนเสาร์เหรอ
ใช่
โอ้โหน่ากลัวมาก
ต้องให้ตัวนี้บินผ่านมาก่อน
เอาตัวนี้เป็นผู้ช่วยเอาตัวที่สองเป็นผู้ช่วย
ครับ ครับ
น่าขอตัวนี้ก่อน
ครับ แล้ว
เร็วมาต่อสู้กันแผ่นดิน
ก็เห็นต่อสู้กันก็เลยมาต่อสู้ด้วย
เร็วมาต่อสู้กันเลย
จ้า
ไม่ใช่อันนี้เป็นพวกเดียวกันต้องอันนี้เป็นผู้ช่วยไงพอเราสู้ไม่ไหว
อ๋อ
เราต้องต่อสู้กับตัวอื่น
พี่เอาผู้ช่วยเป็นตัวนี้แล้วกัน
นี่เราต้องต่อสู้กับตัวอื่น
อันนี้เรา
คือถ้าใครแพ้จะเรียกผู้ช่วยมาได้
ว้า อ้า
เพียง
อ้า
ผู้ช่วยมาแล้ว
เดี๋ยวคอหักนะ กิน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 โอ้ยไม่ไหวแล้ว
และเป็นผู้ช่วยแผ่นดิน
เดี๋ยววันนี้เล่นกันพอหอมปากหอมคอแล้วเดี๋ยวเรามาลาเพื่อนๆกันก่อนนะคะจะได้ไปเล่นกันต่อ
ยังไงถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe ตรงนี้ด้วย ตรงโลโก้ของพวกเราได้เลยนะคะวันนี้ช่อง
Active Kid Channel
Active Kids Channel คงต้องลาไปก่อนนะคะแล้วเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดี
สวัสดีค่ะ
ค่ะขอบคุณ
ค่ะ
นี่แน่ผิดให้หมดเลย
น้องแผ่นดินด้วยค่ะ
จ้า
<laughs>